ได้ แต่ที่พึ่งแวบ ขึ้นเกมไม่ได้ครับนี่แหละครับทางด้านบ้านไผ่ล้อมนี่ ยืนแน่นเปี้ยหมดเลยครับขยับมาแวบ ต้องแก้เพจครับมาที่ด้านในครับเอาแล้วตีบอลไปที่โล่งๆมีพื้นที่ให้พอได้เล่นนะขยับย้อนมาใน จังหวะเดียวครับแวบ แล้ววิ่งตัดแบ็คมาลูกนี้พี่อาร์มไหลมาแพทย์นกร ยังไงครับบอลได้เปรียบครับจะหยุดเกมหรือไม่เอาแล้วครับจำใจลุกครับเจ็บแต่ก็ลุก นะครับบอลได้เปรียบอยู่ เอาละครับผู้กอง เลือก ขยับมาแวบ แล้วโดนตักได้ครับนี้ แนต ตี้มาลูกนี้ครับดนัย ย้อนมาครับลุย เปิดมาลูกนี้ไม่ดีครับพัทรพล ยัดสอทอกอฟเปิดมาอนุรัตน์แนตตี้ ย้อนมาลูกนี้ไม่ดีครับดนัยตัดมา เชียร์พงษ์เกียวครับ ฝากมาให้ ลูกนี้บอลมันขาด
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันเกินครับทางด้านทีเอฟซีครับไปต่อ
เอาใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่
วราวุฒิผู้สิทธิ์ครับออกขวาสมศักดิ์ มาที่ทางสอทอกอฟอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วครับบอกไกลแล้วตักมาลูกนี้หูวิเอาครับเป็นยังไง ไม่มีสวิตไปกันต่อนะครับ สมเจตเม่ง
ต้องเอาแพ้บอกไอ้ต่อลงอ่ะ
แกได้ดีมากครับแผงหลังครับบ้านไผ่ล้อม
หน้าตัวเดียวมันไม่ไหวอ่ะ
โอ้นี้เล่นละเอียดมากนะครับทางด้านไผ่ล้อมนะครับ นะฮะ แล้วได้เปรียบสกอร์อยู่ด้วยนะครับขออนุญาตนะ โอ้นี่แหละครับตึงสุดๆครับมาดู พัทรพล ฝากที่ทางด้านเนี่ยครับส
ช่วยกันไล่ช่วยกันไล่ช่วยกันไล่
ทกมาพัทรพลครับนี่แหละครับเจอเพชรแล้วครับทางด้านทีเอครับขยับขึ้นมาลูกนี้ด้านในตักได้ครับด้านใน
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย
แต่ที่พึ่ง ขยับที่ทางด้านอ้ำเจียรพงษ์ไส้เกียวครับ ฝากมาที่นั้นแพทย์นกรแพท ข้างทางด้านนอกครับเจอเขี่ยเจอสะกิดเจอแค่เจอเกาเอาตัวรอดมาได้ครับผู้กองบูมเลือกและตัดมาลูกนี้คูแอฟ ขยับดึงคึงโยกย้อนมาผู้กองฝากเข้ากลางอ้ำแปะลูกนี้เจอดักได้ แล้วจะผีลูกนี้ว่าหลอกวุฒิก็ยังไม่ได้ครับ นี่ว่ายังไงสอทอเจอกับพี่อ้ำโอ้ยเหลี่ยมเลียบมา ต้องชมครับอ้ำเจียรพงษ์ไส้เกี่ยวครับ โอ้โหเจอเพชรครับลูกนี้ครับ อยากได้เป็นลูกครับ เย็บ ขยับมาผู้กอง ฝากมาในกลางครับออภิชาติ ยัดมาลูกปีตามสักดาขึ้นเกมไม่ได้จังหวะปั๊มบอล ขยับไปด้านขวาครับ สมศักดิ์ เปิดมาลูกนี้ครับติดในด้านในสไลด์เข้ามาบอลยังไม่ออก บอลที่เขี้ยวครับด้านใน ผู้กอง ขยับเข้ากลาง ด้านในแต่ที่พึ่งครับ ขยับที่ธนยอด ออดอภิชาติด้านในยัดมาลูกนี้ติด จากที่ทางด้านครับ